พูดถึงสวกันสักหน่อยนะครับอย่างที่บอกไปคือชุดเก่าเนี่ยกำลังจะหมดวาระไปนะครับพ้นจากตำแหน่งไปแล้วก็ชุดใหม่ ก็อยู่ในระหว่างกระบวนการสรรหาแล้วกกต.ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ที่วางไว้นะครับไม่ได้มีการยืดเยื้อยืดยาวออกไปรักษาการยาวๆไปนะครับแน่นอนพอจะพ้นจากตำแหน่งตามธรรมเนียมปฏิบัติชุดเก่าเขาก็เลยไปถ่ายรูปกันซะหน่อยนะครับถือว่าเป็นการถ่ายรูปเกือบทั้งคณะแหละครับเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกกันนะครับแล้วก็เตรียมที่จะส่งไม้ต่อให้กับสวชุดใหม่กันนะครับเมื่อวานนี้ครับสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวชุดเฉพาะกาลครับเขานัดถ่ายภาพหมู่กันนะครับเป็นที่ระลึกก่อนที่จะมีสวชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่นี่ครับนำโดยท่านพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภานะครับมีรองประธานวุฒิสภาท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรครับเป็นรองประธานคนที่1และท่านสุประชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่2นะครับแล้วก็มีสวอีกหลายๆคนนะครับร่วมกันถ่ายภาพด้วยหนึ่งในนั้นก็คือสวตัวตึงนะครับท่านกิตติศักดิ์รัตนวราหะนะครับนักข่าวก็ไปถามท่านกิตติศักดิ์ก่อนที่จะพ้นวาระไปนะครับท่านกิตติศักดิ์บอกแบบนี้บอกว่ารู้สึกดีใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ไปอย่างเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีสวชุดใหม่เนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ต่อ
ครับ
ตัวของท่านกิติศักดิ์ยืนยันว่าจะไม่ทิ้งการเมืองอย่างแน่นอนนะครับแกบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ทั้งเบื้องหน้าอยู่ทั้งเบื้องหลังการเมืองมาโดยตลอดก็เลย อยากจะใช้สิ่งที่พอจะมีนะครับความรู้ความสามารถเนี่ยเข้าไปช่วยบ้านเมืองอะไรที่ช่วยได้ก็ยินดีแต่ถ้าจะให้ประเมินการทำงานของตัวเองท่านกิติศักดิ์บอกว่า จะให้คะแนนตัวเองก็จะ ลำบากซะหน่อยนะ
อืม
ก็จะให้คะแนนตัวเองไม่ได้ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินแล้วกันแล้วก็ให้ผลงานที่ฝากไว้ในแผ่นดินนี้เป็นผู้ตัดสินท่านกิติศักดิ์ว่าแบบนี้แล้วก็ฝากไปถึงสวชุดใหม่ด้วย บอกว่าอยากจะให้ตั้งใจทำงานกันนะครับฝากทุกคนที่จะมาเป็นสวชุดใหม่ขอให้มีความรักมีความเคารพในชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ ข้ามไปดูความคิดเห็นของอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยบ้างประธานวุฒิสภานะครับเขามองว่าค่อนข้างแน่นอนแล้วแหละว่ากกต.จะประกาศรายชื่อสวชุดใหม่ได้ตามไทม์ไลน์เดิมที่ผมบอกไปครับ2 กรกฎาคมซึ่งสวชุดปัจจุบันหลายคนอาจารย์บอกเก็บข้าวของกันแล้วนะ คือทำงานมา5 ปีครับตอนนี้เริ่มทยอยเก็บข้าวของกันแล้วมันก็เลยเหมือนถูกมองว่าเป็นสัญญาณหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าชุดใหม่เนี่ยได้แน่แหละตามไทม์ไลน์นะครับแต่ข้อกังวลในเรื่องสวชุดใหม่ครับอาจารย์พรเพชรเขาก็ เขาก็บอกนะสวชุดใหม่ก็คงจะหนีไม่พ้นข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าคุณเป็นคนของใครหรือเปล่า
อืม
คุณเป็นคนของประชาชนหรือคุณเป็นตัวแทนกลุ่มไหนหรือเปล่านะครับ เพียงแต่มันขึ้นอยู่กับการทำงาน นะครับทำงานยังไงพอเป็นสวแล้วต้องรู้เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับยกเว้นเรื่องการเลือกนายก ที่ไม่มีอำนาจนี้แล้วแต่อย่างอื่นก็ทำได้แล้วอาจารย์พรเพชรย้ำว่า ชุดเดิมเนี่ยทำอะไรไว้มากไม่อยากเดาหน้าตาสวชุดใหม่
อืม
นะครับ ไม่จำเป็นต้องฝากถึงสวชุดใหม่เชื่อว่าจะทำงานได้อย่างสะดวกทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับแล้วมองว่าพรรคการเมืองคงต้องส่งคนเข้ามาเป็นสวแหละโดยเฉพาะจากพรรคใหญ่ที่น่าจะได้รับเลือกเข้ามามากรวมถึงพรรคก้าวไกลเช่นกันนี่ก็บอกเลย
อืม อืม
ส่วนสวอิสระที่เราเรียกกันออร์แกนิกเข้ามาโดยธรรมชาตินะครับ
อืม
อาจารย์พรเพชรคาดไว้ว่าก็คงจะมีพอสมควร แล้วจะทำให้องค์ประกอบในภาพรวมของที่มาสวดีขึ้นด้วยครับ
สวที่เข้าชุดใหม่นะครับผมก็คิดว่าเขาคงทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับความเป็นสวชุดใหม่เนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันจะมีความแตกต่างกันบ้างนะฮะในแต่ละชุดที่เข้ามา ผมยังไม่รู้เลยว่าใครชุดไหนจะเข้ามาใกล้เคียงนะฮะและใกล้เยอะ ทั้งพรรคต่างๆเขาก็แน่นอนแล้วว่าต้องส่งนะฮะสวชุดนี้มานะครับตอนนี้ ยังไม่รู้จริงๆว่าได้เท่าไหร่คนที่พิจารณาเนี่ยฮะแต่ผมก็คาดว่า พวกที่อยู่พรรคใหญ่ๆเนี่ยเขาสนับสนุนเนี่ยน่าจะเยอะนะฮะแล้วก็พวกก้าวไกลก็น่าจะเยอะแล้วก็พวกเข้ามาแบบอิสระก็น่าจะมีพอสมควรทำให้องค์ประกอบที่มันดีขึ้น
ท่านประธานคิดว่า ระหว่างการคัดเลือกสวในสองรอบที่ผ่านมามันก็มีแบบปัญหาต่างๆ ว่าเป็นคนของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ลงท่านประธานคิดว่า
มันหนีไม่ได้หรอกเป็นคนของใครเนี่ยนะ
มันจะมีความเป็นอิสระไหมคะ
เป็นคนของใครเป็นพรรคของใครเนี่ยมัน คงว่าไม่ได้หรอกขึ้นอยู่กับว่าเขาทำงานยังไงนะฮะเป็นสวแล้วเนี่ยเขา ก็จะรู้ เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับเก่ายกเว้นอย่างเดียวก็เรื่อง ตั้งนายกนะฮะดังนั้นเนี่ยอย่างอื่นเขาก็ทำได้นะครับ
มันมีภารกิจหลาย ๆ อย่างที่
ครับ
สวชุดนี้น่าจะต้องส่งต่อไปถึงสวชุดใหม่
อืม
ไม่ได้หมายความว่าท่านทำงานไม่ดีงานก็เลยไม่เสร็จนะครับงานบางอย่างมันก็คาบเกี่ยวกัน
ครับ อืม
ทีนี้ไอ้จะฝากถึงสวชุดใหม่เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์พรเพชรได้บอก
อืม
อำนาจมันเหมือนกันทุกอย่างแหละยกเว้นอำนาจเลือกนายกนะครับไม่เหมือนกันตรงนั้นนอกนั้นก็ปกติอยู่แล้วส่วนที่ค้างอยู่ก็ทำบันทึกนะฮะ
ครับ อืม
มีการทำบันทึกไปให้แล้วส่งถึงสวชุดใหม่ ถ้าเห็นว่าคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาทำไว้ดีก็คงจะนำไปพิจารณากันต่อ
อืม
ส่วนสวชุดนี้ครับคุณผู้ชมถ้าว่ากันตามประวัติก็เข้ามาตั้งแต่ 11 พฤษภาคมปี 62 นะครับแล้วก็อยู่ถึงวันที่ 10 พฤษภาคมปี 67 หลังจากวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นลักษณะการทำหน้าที่แบบปฏิบัติหน้าที่
อา
ไปพลางก่อนเพื่อรอสวชุดใหม่เนี่ยแหละ
ครับ อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกว่าพอเขาออกมาถ่ายรูปอำลาเก็บข้าวเก็บของกันแบบนี้มันก็เลยเป็นสัญญาณที่ทำให้หลายคนเชื่อได้ว่า
อืม
สวชุดใหม่มาตามนัดแหละ
อืม
ไม่ช้าไปกว่านั้นนะครับ
อา